บทที่ 33 การรันดันเจี้ยนอีกครั้ง ฉันต้องซื้อมัน ซุนสวีวูรู้สึกตื่นเต้นมากที่สุดที่จางเซิงเปลี่ยนประเภทธุรกรรมนี่ทำให้เขามีเวลารวบรวมคริสตัลจากลูกน้องได้เพียงพอ เขาเพิ่มราคาเสนอเป็น 1600 ทันที แม้ว่าไม่น่าจะขัดขวางการต่อรองราคาแต่ก็ไม่เสียหายอะไรในการพยายาม อย่างไรก็ตามราคาพุ่งไปที่ 1700 อย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาก็พุ่งขึ้นเป็น 2,000 เขาเพิ่มการเสนอราคาอีกครั้งโดยมุ่งมั่นที่จะชนะหอกแห่งความขุ่นเคือง ราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึง 3200 โมเกาได้เสนอราคา 3200 คุณต้องการประมูลต่อไปหรือไม่ โดยไม่สนใจคำแนะนำสุสเวียวูเพิ่มราคาเสนอเป็น 3300 โมเกาตอบโต้อย่างรวดเร็วด้วย 3400 เมื่อเห็นสิ่งนี้ซุนเสวียวูจึงกระแทกมือบนโต๊ะด้วยความหงุดหงิด โดยไม่ลังเลเขาเพิ่มราคาเสนอเป็น 3,500 แต่ในเวลาไม่นานโมเกาก็เพิ่มขึ้นเป็น 3600 เชี่ยเอ๋ยด้วยความโกรธแค้นซุนเสวียวูรู้สึกว่าถูกบังคับให้ประมูลอีกครั้งคราวนี้คือ 3700 ผู้ประมูลทั้งสองรายผลักดันราคาของหอกแห่งความขุ่นเคืองอย่างไม่ลดละสูงถึง 4200 การประมูลครั้งนี้กลายเป็นจุดสนใจของทั่วโลก ในสำนักงานใหญ่ของพันธมิตรเทพีแห่งการล้างแค้น ภายในห้องหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งถอนหายใจ เธอคือเซี่ยเสวียผู้นำของพันธมิตรที่รู้จักกันในชื่อ เฮลโรส เมื่อเห็นราคาของหอกแห่งความขุ่นเคืองสูงถึง 4,200 แกนคริสตัลเธอจึงส่ายหัวด้วยความหนักใจ เกินงบประมาณของเธอไปมาก มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเดิมพันโชคลาภทั้งหมดของพันธมิตรด้วยอาวุธเพียงชิ้นเดียว จางเซิงอดไม่ได้ที่จะยิ้มในขณะที่เขาเฝ้าดูราคาการประมูลพุ่งสูงขึ้น 4200 ไม่แย่ เมื่อเขาคิดว่าซุนเสวียจะชนะการประมูลที่ 4,200 โมเกาก็เสนอราคาอย่างกล้าหาญที่ 4,500 เวนเอ๋ย ไอ้เหี้ยนี้เป็นใครวะ ซุนเสวียไม่สามารถอดกลั้นได้อีกต่อไปและลุกขึ้นยืนและสาปแช่งเสียงดัง นายท่านแกนคริสตัลของเราที่มีจะไม่พอกับการประมูลแล้วเราควร หลังจากมองไปที่หวังหลงแล้วซุนเสวียวูก็รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร เขาถอนหายใจด้วยความเสียใจเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้ ในที่สุดการประมูลก็จบลงด้วยชัยชนะของโมเกา ด้วยแกนคริสตัลอันน่าทึ่งถึง 4,500 ชิ้น ที่ใช้เวลาเพียง2 วันในการเริ่มวันสิ้นโลกใครๆก็เดาได้ว่าความแข็งแกร่งของโมเกาจะต้องแข็งแกร่งมาก ในเขตเคของเมืองกวงเป่ยชายผมสีม่วงสวมเสื้อคลุมขนสัตว์ถือกรงเล็บแห่งความขุ่นเคืองที่ได้มาจากการประมูล คนโง่ ชายในชุดสูทรายงานด้วยความเคารพว่านายน้อยอู โชคดีที่เรามีคริสตัลเพียงพอที่จะดำเนินการอย่างรวดเร็วและยึดกรงเล็บแห่งความขุ่นเคืองไว้ก่อน ฮ่าฮ่าแน่นอนว่าโชคของฉันดีเสมอมาเขาโอ้อวดและชื่นชมกรงเล็บแห่งความขุ่นเคืองในมือของเขาอีกครั้ง หลังจากขายทุกอย่างแล้วจางเซิงก็สะสมคริสตัลได้ 20,800 อัน เมื่อเรียกดูผ่านการแลกเปลี่ยนเขาจึงซื้อพิมพ์เขียว2ฉบับอย่างรวดเร็ว อันหนึ่งสำหรับลูกดอกหน้าไม้โลหะและอีกอันสำหรับลูกดอกหน้าไม้ระเบิด พิมพ์เขียวลูกดอกหน้าไม้โลหะสามารถผลิตลูกดอกหน้าไม้โลหะได้ต้องใช้เศษโลหะเศษโลหะ1ชิ้นสามารถผลิตลูกดอกโลหะได้5 อัน พิมพ์เขียวลูกดอกหน้าไม้ระเบิดสามารถผลิตลูกดอกหน้าไม้ระเบิดได้ต้องใช้เศษโลหะซัลเฟอร์และดินประสิว หลังจากเรียนรู้พิมพ์เขียวแล้วจางเซิงก็สร้างลูกดอกหน้าไม้โลหะ200ดอกทันที อย่างไรก็ตามเนื่องจากขาดกำมะถันและดินประสิวเขาจึงไม่สามารถสร้างลูกดอกหน้าไม้ระเบิดได้ในตอนนี้ ด้วยหน้าไม้ระดับทองผู้ไล่ตามความตายคันธนูโลหะธรรมดาจึงซ้ำซ้อนโดยสิ้นเชิงจางเซิงจดทะเบียนมันในการแลกเปลี่ยนสำหรับ80แกนคริสตัล ขายได้ในเวลาไม่ถึงวินาที เมื่อจางเซิงกำหนดราคาอ้างอิงรายการอาวุธจำนวนมาก จึงเริ่มปรับราคากลับไปสู่ระดับที่สมเหตุสมผลมากขึ้น สิ่งนี้จุดประกายให้เกิดความคลั่งไคล้ในการแลกเปลี่ยน ในขณะที่คริสตัลบางอันอยู่ไกลเกินเอื้อมสำหรับหลายๆคนราคาที่ตั้งไว้ที่คริสตัล 2-3 โลก็มีราคาไม่แพงสำหรับบางคน ก่อนเข้านอนจางเซิงได้อัปเกรดร่างกายการต่อสู้ของเขาเป็นระดับ 2 ร่างซ้อนราชดึมบันระดับ 3 10 300 100000 จำนวนคริสตัลที่จำเป็นสำหรับการอัปเกรดร่างกายการต่อสู้แต่ละครั้งนั้นมากกว่าระดับก่อนหน้าถึง10 เท่าซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่จางเซิงพบว่าค่อนข้างน่ากลัวอย่างไรก็ตามความสามารถในการต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในการอัปเกรดแต่ละครั้งทำให้เขามีความสุขมากช่วยให้เขารับมือกับความท้าทายต่างๆได้อย่างง่ายดาย เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้าจางเซิงก็ตรวจร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วเพื่อหาสิ่ง ผิดปกติ และรู้สึกโล่งใจที่ไม่พบสิ่งใดเลย ลุงหัวขาดน้องสาวหัวขาดคุณเห็นสัตว์ประหลาดสีแดงเข้ามาเมื่อคืนนี้บ้างไหม รายงานเจ้านายเราไม่เห็นอะไรเลยทุกอย่างเป็นปกติ ด้วยความมั่นใจจากรายงานของลุงหัวขาดจางเซิงพยักหน้า หลังจากรับประทานอาหารและเครื่องดื่มอย่างรวดเร็วเขาก็ออกเดินทางพร้อมกับทีมประหลาดอย่างกระตือรือร้นโดยมีเป้าหมายที่จะเข้าดันเจี้ยนของโรงพยาบาลร้างอีกครั้ง ต้องขอบคุณรองเท้าเคลื่อนเงาและการเพิ่มความเร็วเขาจึงมาถึงประตูขึ้นสนิมของโรงพยาบาลร้างได้อย่างรวดเร็วซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนได้ก้าวเข้าสู่อีกมิติหนึ่ง คุณกำลังจะเข้าสู่ดันเจี้ยนระดับ10โรงพยาบาลร้างข้างในนั้นอันตรายอย่างยิ่งแนะนำให้รวมทีมกันคุณต้องการเข้าไปตอนนี้เลยไหม ใช่ ทันทีที่เขายืนยันซอมบี้ระดับ0จำนวน30ตัวในลานก็คำรามและพุ่งเข้าใส่เขาทันที เด็กน้อยได้เวลาทำงานแล้ว แทนที่จะมีส่วนรวมกับตัวเองจางเซิงปล่อยให้ทีมของเขาจัดการสถานการณ์ ในเวลาไม่ถึงนาทีศพซอมบี้30ศพนอนอยู่บนพื้น ทำให้เขาได้รับคะแนนประสบการณ์600คะแนน หลังจากการเก็บเกี่ยวเขาได้รับแกนคริสตัล100อันและเศษโลหะ100อัน เมื่อเข้าสู่ล็อบบี้ชั้นหนึ่งซอมบี้ระดับหนึ่งจำนวน30ตัวไม่ได้แสดงภัยคุกคามใดๆ และได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วโดยทีมประหลาด หลังจากเคลียร์ซอมบี้และเก็บศพพวกมันแล้ว เขาได้รับคะแนนประสบการณ์ 3,000 คะแนนแกนคริสตัล300 ชิ้นและเศษโลหะ300 ชิ้น เขาหยิบกุญแจไปที่กรงที่มีมนุษย์กลายพันธุ์ลิ้นยาวแล้วเขาก็เดินไปที่ชั้น2ชั้นนี้มีซอมบี้ระดับ2จำนวน150ตัวและซอมบี้ระดับ3จำนวน50ตัว ด้วยซอมบี้จำนวนมากเขาได้เรียกสุนัขนรก5ตัวทหารโครงกระดูก5นาย และโครงกระดูกดาบและโล่5ตัวเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ ด้วยการเพิ่มพวกเขาการต่อสู้จึงเป็นการสังหารฝ่ายเดียวอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น คะแนนประสบการณ์ 45,000 คะแนนเป็นรางวัลของเขา หลังจากเก็บเกี่ยวศพแล้วเขาได้รวบรวมแกนคริสตัลทั้งหมด 4,500 ชิ้นและเศษโลหะ 4,500 ชิ้น หลังจากวิ่งผ่านดันเจี้ยนครั้งหนึ่งแล้ว จางเซิง ซึ่งคุ้นเคยกับโรงพยาบาลร้างจึงมุ่งหน้าตรงไปยังชั้น3โดยไม่ลังเลใจ โฮ บาปแห่งความตะกละคำรามขณะที่มันระเบิดออกมาจากห้องที่เรืองแสงด้วยแสงสีเขียว อัญเชิญบาปแห่งความตะกละ การเผชิญหน้ากับบาปแห่งความตะกละด้วยบาปแห่งความตะกละอีกตัวคือกลยุทธ์ของจางเซิง โฮ เมื่อพบกันบาปตะกละทั้งสองก็เข้าร่วมการต่อสู้ที่ดุเดือดทันที แม้จะมีรูปแบบที่เหมือนกันแต่สีก็ต่างกันบาปแห่งความตะกละจากโรงพยาบาลร้างมีร่างกายส่วนบนเป็นสีแดงเลือด และร่างกายส่วนล่างเป็นสีเทาเข้มในขณะที่ตัวที่จางเซิงอัญเชิญมานั้นเป็นสีม่วงดำทั้งหมด ด้วยระดับที่เท่ากันและความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่คล้ายคลึงกันรวมถึงรูปแบบการโจมตี และทักษะการต่อสู้ระหว่างทั้งสองจึงเป็นการจับคู่ที่เท่าเทียมกัน